สวัสดีค่ะ ปกติแล้วก็จะรีวิวผักนะคะ จากสวนผักของตัวเอง แต่วันนี้มารีวิวผักนี้เลยนะคะ อันนี้ซื้อมาจากตลาด ถ้าเห็นว่ามัดรวมกันเป็นมัดๆแบบนี้ แสดงว่าเป็นผักที่เราจะต้องไปทำเมนูนี้เลยนะคะ ตามไปดูค่ะ
เมนูที่พูดนี้ก็คือแกงแคหรือว่าคั่วแคนะคะ เป็นอาหารทางภาคเหนือซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่เราเอ่อ มีผักเยอะๆแล้วก็เอามาแกงรวมกันนะคะ ก็วัตถุดิบก็จะเป็นผักชนิดต่างๆใส่ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ ใส่ที่สำคัญก็คือ ต้องใส่ข้าวคั่วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในตู้เย็นของบ้านครูมันก็จะมีข้าวคั่วสำเร็จไว้ทำป่นไว้นะคะ อ่าแล้วก็ผักที่เอามาใส่ก็จะมีผัก อ่าทุกชนิดที่อยู่ในสวนครัวเรานะคะ ตามที่เห็นเลยนะคะ เมื่อได้ผักมาเราก็ทำการเด็ดผักนะคะ แต่ว่าเวลาเด็ดผักเนี่ยก็ล้างก่อนนะคะ ล้างแล้วก็เด็ด แล้วก็แยกว่าผักไหนสุกก่อนนะคะ สุกสุกยาก แล้วก็ผักไหนสุกง่าย แยกออกมาก่อนนะคะ แล้วก็เตรียมวัตถุดิบในการทำแกงแคนะคะ ก็มีง่ายๆนะคะ หอมกระเทียมพริกแห้งนะคะ หอมกระเอ่อกระเทียมใส่ก่อนนะคะ ข่าตะไคร้นะคะเอ่อข่านี้บดไว้แล้วนะคะ แล้วก็พริกแห้ง นะคะ อืม หอมแดง ถ้าเป็นแกงแกงนี่ต้องใส่หอมแดงเยอะๆนะคะ แล้วก็กะปิสักหนึ่งช้อนนะคะ ตำบดให้ละเอียดนะคะ เอ่อแล้วก็เอาไปคั่ว คั่วให้หอมนะคะ วันนี้ครูมันใส่อ่า สองอย่างนะคะ ก็คือเนื้อหมูกับเนื้อไก่ คั่วให้หอมก่อนนะคะ คั่วให้เนื้อเขาสุกก่อน แล้วก็หอมก่อน อ่าแล้วถึงจะเติมน้ำเข้าไป ถ้าเป็นคั่วแคจะใส่น้ำนิดเดียว แต่ถ้าเป็นแกงแคใส่น้ำเยอะ วันนี้ทำแกงแคนะคะ เคล็ดลับก็คือลดไฟลงแล้วก็ใส่ ข้าวคั่วลงไปก่อน ถ้าเราใส่ตอนที่เขาใกล้สุกหรือว่าร้อนๆเนี่ย มันข้าวคั่วมันจะจับกันเป็นก้อนนะคะ ตอนนี้เอาข้าวคั่วใส่ตอนที่เขายังไม่ลดไฟลงยังไม่ร้อน อ่าให้ข้าวคั่ว อ่า ละลายก่อนนะคะ ใส่ผักสุกยากลงไป อ่า แล้วก็เรียงลำดับเลยนะคะ ผักสุก ยาก ผักสุก ลำดับต่อมา ก็ อร่อยนะคะ ผักเวลามาแกงรวมกันเยอะๆเนี่ย มันจะมีรสชาติ นะคะที่อร่อย อ่าสำหรับคนชอบกินผักนะคะ อ่าก็แกงแล้วแต่ว่าใครจะชอบกินผักสุกไปเลย หรือว่าชอบกินสีเขียวๆสำหรับครูมันชอบกินผักที่เป็นเป็นสีเขียวๆนะคะ ผักที่แบบว่าลงไปสัก สองสาม นาที ก็จะได้สีสดใสแบบนี้นะคะ น้ำข้นๆด้วย ข้าวคั่วนะคะข้าวคั่วละลายสุกแล้ว ก็มารับประทานอาหารกันนะคะ เมนูจากผักสวนครัวแกงแคนะคะ เดี๋ยวแบ่งให้เพื่อนบ้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ